ตอนนี้เราอยู่ในรถ byd Sealion เซเว่น นะครับ เราอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ Camp Mode ว่ามีหรือไม่มีนะครับ ทีนี้ปรึกษากับน้องน้องบอกว่าปัจจุบันยังไม่มี Camp Mode ใช่ไหมครับรุ่นนี้
ใช่ค่ะ คือเราจะไม่ค่อยเน้นใช้ camp mode เราเราสามารถนอนในรถได้ก็คือติดเครื่องนอนได้เลยค่ะแต่การกินไฟมันเฉลี่ยแล้วไม่ไม่ได้มากเหมือนการขับเคลื่อนค่ะ
อ๋อ ครับ คือจะไม่ไม่ไม่ยังไม่มีการเซตระบบโดยตรง แต่ว่ามีแนะนำว่าให้ใช้
ใช่
outdoor mode
ใช่ค่ะก็คือโดยปกติเราจะไปโชว์รถเนี่ยเราจะใช้โหมดสองโหมดคือ indoor และ outdoor เท่านั้น
Indoor และ outdoor แล้ว indoor กับ outdoor มันต่างกันยังไงครับ
ต่างตรงที่ถ้าเป็น indoor เนี่ยเราจอดในโชว์รูมเนี้ยเราใช้ indoor ค่ะก็คือเขาก็จะมีแค่อ่าลมแอร์ออกแต่ว่าไม่ได้มีอุณหภูมิอุณหภูมิความเย็นของแอร์เลย
อ๋อ อันนี้คือโหมด indoor
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็น outdoor ก็คือกลางแจ้งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเอ่อแอร์ด้วยความเย็นออกมาด้วย
อ่า แล้วเปิดยังไง indoor กับ outdoor
วิธีวิธีการใช้ก็จะเห็นลูกศรสองปุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมนี่ครับ
อ่าสองปุ่มนี้อ่าปุ่มเนี้ยค่ะจะเป็นการเปิดอ่า indoor ก็คือจะต้องกดตรงเนี้ยค่ะ
indoor
พร้อมกันแต่ถ้าเป็น outdoor จะต้องกดปุ่มเนี้ยค่ะ
ค้างไว้นานไหมเอาลองเปิดได้ไหม
ค้างไว้ได้ค่ะเดี๋ยวแต่ว่าเขาจะต้องใช้กุญแจรีโมทนะคะ
กด indoor คือคู่นี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคู่ outdoor
ใช่ค่ะ
กดค้างไว้
จนกว่ารถจะดับค่ะสัญลักษณ์ดับก็คือรถรถเขาจะมีเตือนขึ้นหน้าจอนี้เลยว่าเข้าโหมดในร่ม
อืม
outdoor ประมาณนี้เลย
คือ outdoor มีแอร์ indoor ไม่มีแอร์
ใช่ค่ะ
แล้วไฟหน้าจอดับได้ไหม
ไฟหน้าจอตัวนี้สามารถดับได้ค่ะ
ดับได้แต่ว่าจะไม่มีเพลง ถูกไหม พี่เห็นว่าให้เขาบอกเห็นบอกว่ากดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะกดหนึ่งครั้ง
อย่างนี้ก็คือดับได้แค่นี้
ดับได้ค่ะสามารถเปิดเพลงได้แต่มันเหมือนเป็นเป็นตัวพักหน้าจอเฉยๆค่ะป้องกันพวกแสงที่มันแยงตาเวลาเรานอนพักผ่อน
อ่า อืม อื ม ก็คือมันก็จะได้ประมาณนี้ก็แค่เอ่อเป็นนาฬิกาพักหน้าจอ
ใช่ค่ะ จริงๆเราจะดับแบบดับเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ
อ้าวทำยังไง
เราอาจจะต้องเข้าไปตั้งค่าที่ตัวหน้าจอนิดนึงค่ะพี่
ครับ
นี่อันนี้เราเลือกปิดไว้ใช่ไหม
ปิดพักหน้าจอ
ใช่ อันนี้มันเป็นรูปนาฬิกาหนึ่งสองสาม
อ๋อเวลาพักหน้าจอ
ใช่ค่ะ เวลาเราพักหน้าจอเราก็อาจจะต้องปิดตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็กดพักหน้าจอแล้วมันก็จะมืดไปเลย
ไง พักหน้าจอหรือว่าไง
เอาแบบปิดหน้าจอเลยอ่ะ
ปิดค่ะ
กดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อลากแล้วก็กดปิด
แล้วเวลาเปิดแล้วก็ติ๊กกลับเข้ามา
ใช่อันนี้คือปิดเลย แต่สัมผัสหนึ่งที่
แล้วแล้วต้องการเปิดเพลงแล้วให้ปิดหน้าจอได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ใช่
ก็คือถ้าถ้าปิดหน้าจอเพลงก็ต้องดับด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือลากอันนี้เป็นเป็น shortcut แล้วเราต้องอัปเดตไหมทำไมของพี่ไม่เห็นมีเลย มีทุกคันไหมแบบเนี้ย
ทุกคันนะคะ
ทุกคัน
เรา ลากมาอย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะ
อ๋อกดปิดหน้าจอ
ใช่ค่ะ ก็จะดับไปเลย
อ๋อ แล้วไอ้ไฟ ambient น่ะ
ปิดได
Ambient Light ปิ้ดได้เข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ
อ๋อโอเค ตั้งค่าศูนย์
ตั้งค่าระบบเนาะ ไฟอยู่ไหน
ไปที่ตัวรถข้างหน้าจอก็ได้นะ ออกไปหน้าจอหลักก็ได้ ไปที่รูปตัวรถน่ะ อันที่สองอะจ้ะ no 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 no
อันที่อันที่สอง
อ่ะ ตัวรถ
เออแล้วไง อันนี้คือรถแล้วไง
ใช่ค่ะ
แสงบรรยากาศ
แสงบรรยากาศ นี่
ใช่ค่ะ ปรับมาสุดเลย
เนี่ยค่ะ แล้วก็ปิดจังหวะเอง
ปรับอันนี้มาสุดเลย มันก็จะไม่ติดเลย
แล้ว เดี๋ยวนะแล้วไอ้ตัวนี้ต้องปิดไหม
ไม่ต้องค่ะ
สองอันเนี้ย
เปิดก็ได้
สองอันนี้ไม่ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธมันถึงจะติดค่ะ ถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อฟังเพลงผ่านบลูทูธมันก็จะไม่ติดตามจังหวะอยู่แล้วค่ะ
อย่างนี้คือปิดแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วค่ะ ไม่มีแสงเลย
อ๋อนี่ราคาช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างราคาพิเศษมากนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น หกแสนเก้าหมื่น เจ็ดแสนเก้าหมื่น แปดแสนเก้าหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่น และ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ร้าน
แต่
แล้ว
BYD Sealion เซเว่น ขึ้นมา หนึ่งแสนแล้ว
ใช่ เป็นร้านสองสี่เก้ากับร้านสามเก้าเก้าแล้วนะคะ
อ๋อ โอเคไม่ใช่ราคานี้นะครับแต่ว่า คอยดูอาจจะมีโปรโมชั่น สักพัก
ใช่แล้ว
<laughs> โอเค
มาดู อาจจะมอเตอร์โชว์ปีหน้าเราลุ้นกัน
ต้องรอมอเตอร์โชว์ปีหน้าเลย นี่ครับ อ๋อมีรุ่นพรีเมียมกับ Performance ต่างกัน หนึ่งแสน บาทนะครับ
ใช่
ติดต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ติดต่อลูกยางได้ที่ BYD High Class บายพาสชลบุรีนะคะ
มี ไอ จี ไอ ไลน์ หรืออะไรไหมครับ
มีค่ะ
ไลน์อะไรครับเดี๋ยวพี่อ่ะ insert ไปให้
TikTok TikTok ไลน์ศูนย์หกสองนะคะ หกหกศูนย์สองสองสามห้า ค่ะ
ติดต่อน้องลูกยา
ลูกยาง
BYD High Class ชลบุรี
ใช่ค่ะ
โอเคอยู่อยู่แถวบายพาสนี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะพี่สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมฝนตกแล้วข้างหน้าศูนย์น้ำเหมือนเป็นทะเลเลย
เออ ใช่ ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนเขาพี่พอพอมันตกแล้วมันไหลมารวมกัน
เมื่อ เมื่อกี้พี่นึกว่ามีล่องต้องล่องเรือมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยโอ้โห
มันผ่านมันผ่าน
แล้วรถไฟฟ้าเราวิ่งลุยน้ำมาไม่เป็นไรเนาะ
มันมี สบายค่ะพี่
สบายใช่ไหม
สบายค่ะ
แสดงว่า BYD ผ่านทุกคัน
ผ่านทุกคัน
กล้ากล้าตั้งหน้าคลอง
ใช่
<laughs> คลอง <laughs> นี่ครับ
<laughs> ดอลฟินเราตอนเปิดตัวก็เปิดตัววันฝนตกเนาะเนี่ยน้ำท่วมฟุตบาทเลยพี่
เป็นคลองเลยนะ เออมันเป็นที่ต่ำพอดีเนาะ
ลุยกันสนุกใช่ค่ะ
โอเคนี่นะครับรถเราสามพิสูจน์ได้เลยว่า BYD ทุกคันวิ่งลุยน้ำได้ <laughs> แห้งแล้วนะครับแห้งแล้ว